สวัสดีครับผม ก็หลังจากที่ เงียบๆไปในช่วง หน้าฝนนี้นะฮะก็กลับมาแล้วครับ มาพร้อมกับ งานปืนศูนย์นะครับผม ช่างแป๊ะสามพรานนะครับผมวันนี้มาส่งงานเนาะ อนุญาตหนึ่งลำด้วยกันนะครับ วันนี้ เป็นท้ายไม้มงคลนะครับผมไม้พยุงเนาะ นี่ไกเป็นไกกระดิ่งนะครับ เซฟซ้ายขวา นะฮะตัวนี้ชัก70นะครับผม เป็นปืนศูนย์เต็มตัวนะฮะ ชัก70ทิ้งปลาย50เลยทีเดียวเนาะยาวๆกันไปเลยสวยๆนะครับ fiber optic นี่ฮะลองอุโมงค์เป็นไม้ น่าจะไม้สาทรนะไม้สาทรครับผม สวยๆเลยนะครับ ราง สนใจตัวงานแบบนี้ก็ทักทายมาคุยกันได้นะครับผม ศูนย์หน้าหลังเงาๆเลยฮะวิงวิง เซฟซ้ายขวา ลำนี้จับได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ องค์มือนี้ผมทำรองรับมาสองข้างเลยนะฮะ โครงไกเป็นสแตนเลสเท่ๆนะฮะ นี่ โอเคครับผมลำไม่ใหญ่นะครับน้ำหนักรวมตัวนี้ใส่เครื่องหมดแล้วนะฮะ เกือบ3 โลนะฮะ ไกกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกลางๆนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยว ส่งงานให้ดูนะครับคราวหน้าคราวหลัง สนใจตัวงานก็ทักทายได้นะครับที่ 061 197 7175 นะครับ สวัสดีครับ